สวัสดีครับ คุณอยู่ช่อง MrFharl นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปอัปเดตโปรเน็ตสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมของ ซิม One to Call หรือซิมเติมเงินของ AIS ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เบอร์ใหม่ก็คือเบอร์ที่เพิ่งลงทะเบียนเปิดเบอร์มาไม่เกิน เจ็ด วัน ขอให้เป็นซิม One to Call หรือซิมเติมเงินของ AIS สามารถเอามาสมัครโปรในคลิปนี้ได้เกือบทุกซิม จะไม่ได้แค่ซิมเดียวก็คือซิม ทู ไฟ ครับ ส่วนการย้ายค่ายเบอร์เดิมก็จะมี สอง เงื่อนไขเช่นกัน หนึ่ง คือต้องย้ายค่ายมาเป็นซิมเติมเงินเท่านั้น ถ้าย้ายค่ายมาเป็นระบบรายเดือนจะไม่สามารถสมัครได้นะครับ แล้วก็ สอง หลังจากคุณย้ายค่ายมาเรียบร้อย คุณต้องมาสมัครโปรในคลิปนี้ภายใน เจ็ด วัน ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วจะไม่สามารถสมัครได้เช่นกันครับ โอเค ทีนี้ก็ไปดูที่รายละเอียดของตัวโปรกันต่อเลย โปรส่วนใหญ่ยังต่อมาครบทุกตัวครับ แต่จะมีที่เปลี่ยนแปลงไปจะเป็น สอง ตัวนี้นะครับ แพ็กเกจเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท กับแพ็กเกจเน็ต Max Speed เดือนละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในส่วนของเน็ตกับราคาเนี่ยยังได้ตามเดิมเลย แต่จะไปเปลี่ยนในส่วนของรหัสในการสมัคร แล้วก็สิทธิ์ในการดูบอลฟรีครับ คือใครที่เปิดเบอร์ใหม่มาสมัคร สอง โปรนี้ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันจะได้รับสิทธิ์ในการดูบอลพรีเมียร์ลีกฟรี สาม เดือนติดไปให้ด้วย ถ้าใครสนใจจะสมัคร สอง โปรนี้ก็ให้เปลี่ยนมาใช้รหัสสมัครตามนี้แทนนะครับ ตัวแรกแพ็คเน็ตความเร็ว สิบ เอ็ม บี พี เอส ไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท ตัวเน็ตยังสามารถใช้งานเน็ตในความเร็ว สิบ เอ็ม บี พี เอส ได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้งานอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ยังสามารถต่อโปรแบบอัตโนมัติได้รวม หก รอบอยู่เหมือนเดิมด้วย เพียงแต่ในส่วนของรหัสในการสมัครจะเปลี่ยนไปเป็นรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สี่ห้าศูนย์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกแล้ว ถ้าใครจะสมัครโปรนี้หลังจากคุณไปเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเรียบร้อย ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท แล้วก็ให้มากดรหัสสมัครตามนี้ได้เลยครับ แล้วพอคุณสมัครโปรเน็ตเสร็จก็ให้คุณกดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สี่หนึ่งเก้าเก้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกเพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นรหัสในการรับสิทธิ์ดูบอลฟรี สาม เดือนครับ อีกตัวที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะเป็นแพ็กเกจเน็ต Max Speed เดือนละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ตัวโปรจะให้เป็นเน็ต Max Speed หรือเน็ตความเร็วสูงสุดมา หนึ่งร้อย กิกะไบต์ พอคุณใช้งานครบ หนึ่งร้อย กิกะไบต์ มันจะติด FUP หรือลดความเร็วลงมาที่ หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส ให้คุณใช้งานได้ไม่อั้นจนครบรอบ สามสิบ วัน สามารถต่อโปรแบบนี้ได้รวมทั้งหมด สิบสอง รอบ สำหรับใครที่ต้องการจะสมัครโปรตัวนี้ หลังจากคุณเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเรียบร้อย ก็ให้เติมเงินเข้าไปในซิม สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สามเก้าเก้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกเพื่อสมัครโปรเน็ตให้เรียบร้อยก่อน แล้วพอคุณสมัครโปรเน็ตเสร็จ ก็ให้คุณมากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สามหนึ่งเก้าเก้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก เพื่อรับสิทธิ์ดูบอลพรีเมียร์ลีกฟรี สาม เดือนด้วยเช่นกันครับ เอาจริงๆสองโปรเนี้ยผมเพิ่งมีอัปเดตไปให้ในคลิปก่อนหน้านะครับ ถ้าใครต้องการดูรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็สามารถกดเข้าไปดูจากลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้ไปวางในคำอธิบายใต้คลิปไว้ให้นะครับ ส่วนแพ็กเกจตัวอื่นของเดือนนี้ก็ยังเป็นโปรเดิมราคาเดิม แล้วก็รหัสในการสมัครเป็นตัวเดิมหมดเลย เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่อธิบายไปให้ทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกแพ็กเกจเน็ตเดือนละ สามร้อยห้าสิบ บาท ตัวโปรจะให้เป็นเน็ต Max Speed มาเดือนละ สามสิบ กิกะไบต์นะครับ กับเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ให้คุณใช้งานได้อีก หกสิบ กิกะไบต์ แล้วก็ในส่วนของเน็ตแถม เดือนแรกรหัสในการรับเน็ตแถมจะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกเก้าสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก รหัสนี้จะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา ยี่สิบ กิกะไบต์ ส่วนเดือนที่สองไปต้นไป สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สองสามห้าศูนย์สอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก มันจะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา ยี่สิบ กิกะไบต์เหมือนกับเดือนแรก แล้วก็จะมีเพิ่มเป็นเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ทบมาให้อีก ยี่สิบ กิกะไบต์ด้วย ก็เท่ากับว่าในเดือนแรกเนี่ยคุณจะได้เน็ต Max Speed มาใช้งานทั้งหมด ห้าสิบ กิกะไบต์ แล้วพอเอาไปรวมกับเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส อีก หกสิบ กิกะไบต์ ก็จะเท่ากับว่าคุณจะมีเน็ตความเร็วหลักเอาไว้ใช้งานทั้งหมดอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยสิบ กิกะไบต์ แต่ในเดือนที่สองเป็นต้นไป นอกจากคุณจะได้มา หนึ่งร้อยสิบ กิกะไบต์ เหมือนอย่างเดือนแรกแล้ว คุณยังจะได้เน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาเพิ่มให้อีก ยี่สิบ กิกะไบต์ด้วย เบ็ดเสร็จรวมมาก็เท่ากับว่าในเดือนที่สองถึงเดือนที่หก คุณจะมีเน็ตความเร็วหลักไว้ใช้งานทั้งหมดอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยสามสิบ กิกะไบต์ แล้วหลังจากคุณใช้งานเน็ตความเร็วหลักหมด มันก็จะติด FUP หรือปรับลดความเร็วอีกครั้งหนึ่งลงมาเหลือ หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส ให้คุณใช้งานได้แบบไม่อั้นจนครบรอบ สามสิบ วันเลย ในส่วนของค่าโทรโปรตัวนี้จะได้เป็นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าคุณสนใจจะสมัครโปรตัวนี้ ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สามสามห้าศูนย์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ โปรตัวต่อไปจะเป็นเหมาเหมาสามร้อยนะครับ ตัวโปรจะให้เป็นเน็ต Max Speed มาเดือนละ ยี่สิบ กิกะไบต์ กับเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาให้คุณอีก หกสิบ กิกะไบต์ แล้วก็ในส่วนของเน็ตแถม เดือนแรกรหัสจะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกเก้าสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก รหัสนี้จะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา ยี่สิบ กิกะไบต์ ส่วนเดือนที่สองเป็นต้นไป ให้คุณเปลี่ยนเป็นรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สองสามศูนย์ศูนย์สอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก มันจะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา ยี่สิบ กิกะไบต์ เหมือนกับเดือนแรก แล้วก็จะมีเพิ่มเป็นเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาทบให้อีก ยี่สิบ กิกะไบต์ ก็เท่ากับว่าในเดือนที่สองเป็นต้นไปเนี่ย คุณจะมีเน็ตความเร็วหลักเอาไว้ใช้งานอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกะไบต์ แล้วหลังจากคุณใช้งานเน็ตความเร็วหลักหมดเนี่ย มันจะปรับลดความเร็วลงมาเหลือ หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส ให้คุณใช้งานได้ไม่อั้นเหมือนกัน ในส่วนของค่าโทรโปรตัวนี้ก็จะได้เป็นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครั้งละ สิบห้า นาทีไปให้ด้วยเหมือนกันครับ ถ้าคุณสนใจจะสมัครโปรตัวนี้ ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม สามร้อย บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าสองเจ็ดสอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ โปรตัวต่อไปก็จะเป็นเหมาเหมาสองร้อยห้าสิบนะครับ ตัวโปรจะให้เป็นเน็ต Max Speed มาเดือนละ สิบ กิกะไบต์ กับเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาให้คุณใช้งานได้อีก สี่สิบห้า กิกะไบต์ แล้วก็ในส่วนของเน็ตแถม เดือนแรกรหัสรับเน็ตแถมจะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกเจ็ดสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา สิบ กิกะไบต์ ส่วนเดือนที่สองเป็นต้นไปให้เปลี่ยนเป็นรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สองสองห้าศูนย์สอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก มันจะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา สิบ กิกะไบต์ เหมือนกับเดือนแรก แล้วก็จะมีเป็นเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาทบเพิ่มให้อีก ยี่สิบ กิกะไบต์ ก็เท่ากับว่าในเดือนที่สองเป็นต้นไป คุณจะมีเน็ตความเร็วหลักเอาไว้ใช้งานอยู่ที่เดือนละ แปดสิบห้า กิกะไบต์ครับ แล้วพอคุณใช้เน็ตความเร็วหลักหมดเนี่ย ความเร็วมันจะปรับลดลงมาเหลือ สามแปดสี่ เค บี พี เอส ส่วนเรื่องค่าโทรตัวนี้ก็จะได้เป็นโปรโทรฟรีมีอั้นทุกเครือข่ายครั้งละ สิบห้า นาทีไปให้ด้วยเหมือนกัน ถ้าใครสนใจจะสมัครโปรตัวนี้ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าสองแปดสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ ต่อไปก็โปรตัวที่สี่นะครับ จะเป็นแพ็กเกจเน็ตเดือนละ สองร้อย บาท ตัวนี้จะให้เน็ตมาสองส่วนเหมือนกัน ส่วนแรกจะเป็นเน็ตความเร็ว หก เอ็ม บี พี เอส สามารถใช้งานได้เดือนละ ยี่สิบห้า กิกะไบต์ กับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเน็ตแถม สำหรับรหัสกดรับเน็ตแถมเดือนแรกจะเป็นรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สองสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ตความเร็ว หก เอ็ม บี พี เอส มา สิบห้า กิกะไบต์ ส่วนเดือนที่สองเป็นต้นไปจะให้เปลี่ยนเป็นรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สองสองศูนย์ศูนย์สอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ตความเร็ว หก เอ็ม บี พี เอส มา สิบห้า กิกะไบต์ เหมือนเดือนแรก แต่จะมีเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาทบเพิ่มอีก ยี่สิบ กิกะไบต์ ก็เท่ากับว่าในเดือนที่สองเป็นต้นไป คุณจะมีเน็ตความเร็วหลักไว้ใช้งานทั้งหมดอยู่ที่เดือนละ หกสิบ กิกะไบต์ครับ แล้วหลังจากคุณใช้งานเน็ตความเร็วหลักหมดครบ หกสิบ กิกะไบต์ปุ๊บเนี่ย ความเร็วมันจะลดลงหรือติด FUP ลงมาที่ สามแปดสี่ เค บี พี เอส ส่วนเรื่องค่าโทร โปรตัวนี้จะมีเป็นค่าโทรทุกเครือข่ายไปให้เดือนละ ห้าสิบ นาที จะไม่ใช่โทรแบบไม่อั้นเหมือนกับสามโปรข้างต้นแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะสมัครโปรตัวนี้ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม สองร้อย บาท แล้วกดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สองสองศูนย์ศูนย์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ ย้ำว่ารหัสรับเน็ตแถมของทุกโปรในคลิปนี้คุณต้องกดรับเองทุกเดือนนะครับ โปรไหนที่ได้รับเน็ตแถมเนี่ยต้องกดรับเองหมดเลย และก็ต้องกดรับภายใน เจ็ด วัน หลังจากที่คุณสมัครโปรเสร็จหรือต่อโปรเสร็จเรียบร้อยด้วย ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้ว มันจะถือว่าคุณสละสิทธิ์รับเน็ตแถมไปเลยนะครับ แล้วก็โปรตัวสุดท้ายตัวที่ถูกที่สุดจะเป็นโปรเน็ตเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โปรตัวนี้จะได้เป็นเน็ตความเร็ว สอง เอ็ม บี พี เอส มาให้เดือนละ สิบ กิกะไบต์นะครับ แล้วพอคุณใช้งานครบ สิบ กิกะไบต์ มันจะติด FUP หรือลดความเร็วลงมาที่ หกสิบสี่ เค บี พี เอส ถ้าใครสนใจจะสมัครโปรตัวนี้ ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สองหนึ่งห้าศูนย์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ ตัวนี้ถึงจะได้เน็ตมาค่อนข้างน้อย แต่มันจะมีข้อดีอยู่ สอง จุด จุดแรกคือมันเป็นโปรที่ถูกที่สุดที่สามารถเอามาสมัครร่วมกับ Sim Super Social เพื่อรับสิทธิ์เล่นแอป หก ตัวนี้แบบไม่อั้นได้ แอป หก ตัวที่ว่าก็จะมี Facebook Messenger ไลน์ WhatsApp X แล้วก็ Instagram คือคุณสมบัติของ Sim Super Social ตัวเนี้ย ถ้าคุณเติมเงินเข้าไปในซิมเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน มันจะได้รับเน็ตความเร็ว สี่ เอ็ม บี พี เอส สำหรับใช้งานแอป หก ตัวนี้ไปให้ใช้งานได้แบบไม่อั้น แล้วโปรตัวนี้ราคามันก็อยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแค่คุณเติมเงินต่อโปรหรือสมัครโปรตามปกติเนี่ย นอกจากคุณจะได้เน็ตความเร็ว สอง เอ็ม บี พี เอส ไปให้ใช้งานได้เดือนละ สิบ กิกะไบต์แล้ว คุณยังได้รับสิทธิ์ในการเล่นแอป หก ตัวนี้ฟรีไปให้โดยอัตโนมัติด้วย แล้วเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เฉพาะแค่โปรตัวนี้ด้วยนะ โปรทุกตัวที่เราอธิบายมาในคลิปนี้ราคามันเกินเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปทุกตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ซิม Super Social ตัวนี้มาสมัคร ต่อให้เน็ตของโปรหลักมันหมด คุณก็ยังสามารถใช้งานแอป หก ตัวนี้แบบไม่อั้นได้จนครบรอบโปรได้อยู่ดีครับ ส่วนข้อดีข้อที่สองคือมันเป็นโปรที่ราคาถูกที่สุดที่สามารถสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงเข้าไปในโปรได้ อย่างที่แจ้งไปข้างต้น โปรที่มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายร่วมไปในโปรที่ถูกที่สุดตอนนี้จะอยู่ที่เดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาทแล้ว แต่ถ้าคุณสมัครเป็นโปรตัวนี้ แล้วไปสมัครเป็นโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพิ่มอีก ห้าสิบเก้า บาท มันก็ตกอยู่ที่เดือนละ สองร้อยเก้า บาท หรือถ้าคุณต้องการแค่โทรฟรีไม่อั้นในเครือข่าย AIS มันก็อยู่ที่เดือนละ สองร้อย บาทเอง สำหรับใครที่ต้องการเน้นโทรสมัครร่วมกันแบบนี้มันจะถูกกว่าโปร สองร้อยห้าสิบ บาทไปค่อนข้างเยอะครับ สำหรับโปรเสริมโทรฟรีมันจะเป็นแพ็กเกจเสริมของแพ็กเกจเน็ตที่เราอธิบายไปตอนต้นอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะสมัครโทรฟรีเพิ่ม คุณต้องสมัครแพ็กเกจเน็ตตัวใดตัวหนึ่งที่เราอธิบายไปข้างต้นให้เรียบร้อยก่อนมันถึงจะสมัครเพิ่มได้ แล้วก็ต้องมาสมัครภายใน เจ็ด วันหลังจากคุณเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายมาเรียบร้อยแล้วด้วย ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วมันจะไม่สามารถสมัครได้ครับ สำหรับโปรโทรฟรีตัวแรกจะเป็นโปรโทรฟรีไม่อั้นในเครือข่าย AIS ครับ ตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ ห้าสิบ บาท สามารถโทรได้ไม่อั้นเลย แต่โทรได้เฉพาะในเครือข่าย AIS ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีข้อจำกัดคือโทรได้ไม่เกินสิบห้านาทีครับ แต่พอคุณโทรครบ สิบห้า นาที คุณวางสายแล้วโทรใหม่ได้เรื่อยๆเลย ตัวนี้สามารถต่อโปรได้รวม หก รอบด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจสมัครโปรตัวนี้ หลังจากคุณสมัครแพ็กเกจเน็ตเรียบร้อย ก็ให้คุณเติมเงินเพิ่มเข้าไปในซิม ห้าสิบ บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งแปดเจ็ด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายนะครับ ราคาจะอยู่ที่เดือนละ ห้าสิบเก้า บาท จะแพงกว่าตัวแรกไป เก้า บาท แต่สามารถโทรได้ไม่อั้นทุกเครือข่ายเลย และก็จะมีข้อจำกัดเดียวเหมือนกันก็คือโทรได้ไม่เกิน สิบห้า นาทีครับ ตัวนี้สามารถต่อโปรแบบอัตโนมัติได้รวมแค่ สาม รอบนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะสมัครตัวตัวนี้เพิ่ม หลังจากคุณสมัครแพ็กเกจเน็ตเรียบร้อย ก็ให้คุณเติมเงินเพิ่มเข้าไปในซิม ห้าสิบเก้า บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งแปดสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ โอเค สำหรับเนื้อหาทั้งหมดที่จะมาอัปเดตให้ทราบกันของคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ